นิสัยที่จะทำให้เราไม่มีเงินเก็บและอาจล้มละลายได้ นิสัยนั้นก็คือ lifestyle inflation หรือแปลเป็นไทยว่าการเพิ่มมาตรฐานการใช้ชีวิตตามรายได้ที่เพิ่มขึ้น เช่น ซื้อบ้านใหญ่ขึ้น ซื้อรถแพงขึ้น ซื้อแกดเจ็ตใหม่ หรือกินอาหารแพงขึ้น ดังนั้นเราควรกลับมาถามตัวเองว่าการใช้จ่ายเหล่านี้ทำให้เรามีความสะดวกสบายขึ้น และเป็นสิ่งที่เรารักจริงๆหรือไม่ หรือเพียงแค่ใช้จ่ายเพื่อตามกระแสสังคม ถึงอย่างไรก็ตาม เราสามารถมีความสุขจากการใช้เงินได้ เช่นถ้าเราทำงานอยู่ที่บ้าน และใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเป็นประจำ การที่เราจะลงทุนกับบ้านก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เราควรฝึกตัวเองให้มีรายจ่ายน้อยกว่ารายได้ เพื่อเอาส่วนที่เหลือไปลงทุน การใช้เงินสามารถแบ่งออกมาได้เป็น ห้า หมวด หนึ่ง บ้าน สอง รถ สาม กินข้าวนอกบ้าน สี่ ประกัน ห้า เรื่องของลูก หก Entertainment เจ็ด เสื้อผ้า ห้า หมวดนี้หลายอย่างสามารถลดได้ตัดได้ โดยที่ไม่กระทบกับความสุขของเราแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้าเราไปตัดของที่เกี่ยวกับสุขภาพหรือเวลา อันเนี้ยจะกระทบกับความสุขของเราโดยตรง ลองไปคิดกันดูครับ หากอยากใช้เวลาให้ลึกซึ้งกว่านี้ คุณผู้ฟังสามารถกดซื้อหนังสือจาก Live and Learn Bookstore ผ่านลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หนังสือทุกเล่มผมตั้งใจคัดเลือกมาให้ และอยากให้คุณได้อ่านสักครั้ง เพราะหนังสือเพียงหนึ่งเล่มอาจเปลี่ยนชีวิตคุณ